ย้อนไปเมื่อปีพุทธศักราช 2000 ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่มีผู้คนอาศัยอยู่แถบตีนเขา เป็นหมู่บ้านเล็กๆอยู่บริเวณนี้ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ก็จะมีอาชีพหาของป่าบ้าง ทำไร่บ้าง หรือทำการเกษตรตามพื้นที่ที่สามารถทำได้ รวมทั้งบ้านของน้องมะเหมี่ยว หนูน้อยวัยที่กำลังน่ารักและช่างเจรจารู้ความมาก เป็นที่รักใคร่ของพ่อแม่ รวมทั้งคนในหมู่บ้านที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียง พ่อแม่ของมะเหมี่ยวชื่อว่าศักดิ์กับราณี ทั้งคู่เป็นคู่ผัวเมียที่มีอายุอานามไม่มาก น่าจะสักประมาณ 25 ปี ศักดิ์และราณีอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านนี้ได้ไม่นานมากนัก น่าจะเท่าๆกับอายุของมะเหมี่ยว อาชีพของศักดิ์และราณีคือการออกหาของป่า รวมทั้งปลูกพริก ปลูกพืชผักสวนครัวที่พอจะหาเมล็ดพันธุ์จากคนบ้านใกล้เรือนเคียงมาทำเป็นพันธุ์ได้ รวมทั้งพื้นที่บริเวณบ้านที่ศักดิ์กับราณีพาลูกมาจับจองพื้นที่ ปลูกบ้านพักเป็นที่อยู่อาศัยและที่ทำมาหากินได้ ซึ่งในสมัยก่อนนั้น ความเจริญและกฎหมายยังเข้าไม่ถึงแถบชนบท ทำให้คนที่ขยันสามารถถางป่าที่รกร้างได้ ก็สามารถจับจองพื้นที่นั้นเป็นที่ดินของตนเองได้โดยปริยาย ศักดิ์กับราณีเองก็เป็นคนที่ขยันพอตัว จึงสามารถสร้างบ้าน อาชีพให้กับตนเองและครอบครัวได้ เวลาที่ศักดิ์ว่าง ศักดิ์ก็มักจะเข้าไปในป่าเพื่อไปหาของป่ามาขาย หรือแลกเปลี่ยนสินค้ากับชาวบ้าน เพื่อใช้ในการดำรงชีพ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งเช่นเคย ที่ศักดิ์กลับออกมาจากป่า เพราะออกไปหาของป่ามา
จ้า พ่อจ๋า พ่อจ๋ากลับมาแล้ว
จ้า เป็นยังไงบ้างมะเหมี่ยวเล่นอะไร
เป็นไงบ้างพี่ ได้เห็ดได้หน่อไม้มาเยอะไหม
ศักดิ์กับราณีก็พูดคุยกันตามประสาผัวเมียและดูแลลูกน้อย เช้าวันต่อมาศักดิ์กับราณีก็มากันที่แปลงผักของตนเองมาช่วยกันทำสวนและดูแลผลผลิตโดยที่ให้มะเหมี่ยวนั่งเล่นอยู่บริเวณใกล้ๆด้วยความที่ทั้งคู่เลี้ยงดูมะเหมี่ยวอย่างเรียบง่ายตามวิถีชีวิตที่ไม่มีพี่เลี้ยงหรือมีปู่ย่าตายายที่จะคอยมาเลี้ยงดู ไม่ว่าศักดิ์หรือราณีจะไปตามที่แห่งหนใดทั้งสามคนก็จะพากันไปด้วยกัน พอตกบ่ายทั้งสามคนก็พากันกลับเข้าบ้านเพื่อกินข้าวกลางวัน
อาอ้ำพ่อกินข้าว
มะเหมี่ยวป้อนข้าวพ่อด้วยความรักทั้งสามคนนั่งกินข้าวกันอย่างอร่อยพอกินเสร็จศักดิ์ก็บอกกับมะเหมี่ยวให้อยู่กับแม่นะ
อยู่กับแม่นะจ๊ะลูก เดี๋ยวพ่อจะเข้าป่าไปสักหน่อย
หนูไปด้วยไม่ได้เหรอจ๊ะ หนูอยากไปด้วยนะจ๊ะพ่อ
ไม่ได้หรอกลูกพ่อก็ไปหาของป่ามาขายน่ะ มะเหมี่ยวได้ยินที่พ่อกับแม่บอกก็มีสีหน้าที่ดูจ๋อยตามประสาเด็กที่ผิดหวังแต่มะเหมี่ยวก็ดูพอที่จะเข้าใจ และเดินไปเล่นหม้อข้าวหม้อแกงบริเวณใต้ถุนบ้านที่เคยเล่นอยู่ทุกวันส่วนราณีก็เก็บถ้วยชามไปล้างตามปกติส่วนศักดิ์ก็เตรียมมีดและถุงย่ามออกเดินเข้าป่าไป มะเหมี่ยวเล่นของเล่นไปก็ยังหันมองตามศักดิ์ที่กำลังเดินเข้าไปในป่าแล้วราณีก็เดินมาดูมะเหมี่ยวและพูดคุยกับลูกบ้างตามประสาแม่ลูกแล้วเธอก็เดินกลับเข้าไปในครัวหลังบ้านอีกครั้งปล่อยให้มะเหมี่ยวเล่นตามลำพัง ผ่านไปไม่นานราณีได้ยินเสียงว่าเหมือนมะเหมี่ยวกำลังพูดคุยอยู่กับใครบางคน
ลุงพรไปไหนหรอ
ลุงจะไปหาหน่อไม้ในป่านะ ไปด้วยกันไหมล่ะ
ไม่ไปจ้า พ่อบอกให้อยู่บ้านจ้า
ราณีจึงเดินออกมาดูว่ามะเหมี่ยวพูดคุยกับใครเธอก็เห็นว่าลุงพรเดินผ่านหน้าบ้านไปทางจะเข้าป่าส่วนมะเหมี่ยวก็ยังคงนั่งเล่นหม้อข้าวหม้อแกงอีกเช่นเคย แล้วราณีเธอก็หันหลังเดินกลับเข้าไปทำงานครัวต่อ มะเหมี่ยวที่เล่นอยู่คนเดียวก็เล่นไปจนพักหนึ่งก็เริ่มที่จะเบื่อและรู้สึกเหงาที่ไม่มีเพื่อนเล่นมะเหมี่ยวมองซ้ายมองขวาและเดินไปรอบๆบ้านหวังว่าจะมีอะไรสนุกสนุกให้ทำ ราณีที่ทำงานครัวไปด้วยระหว่างนั้นก็ไม่ได้ยินเสียงของมะเหมี่ยวเธอจึงเดินออกมาดูที่ลานหน้าบ้านจุดที่มะเหมี่ยวเล่นหม้อข้าวหม้อแกงอยู่แต่ก็ไม่พบราณีจึงเดินหาดูบริเวณบ้านและร้องเรียกตลอด
มะเหมียวลูก มะเหมียว มะเหมียวลูก อยู่ไหนลูก ออกมาหาแม่เร็ว
ราณีเดินตามหามะเหมี่ยวอยู่นานเกือบ1 ชั่วโมง ก็มีชาวบ้านที่ผ่านมาได้ยินเสียงร้องเรียก ก็เดินเข้ามาถามไถ่และช่วยออกตามหามะเหมี่ยว แต่ก็ไม่มีใครพบหรือเห็นมะเหมี่ยว อีกทั้งเวลานี้ก็เริ่มจะเย็นแล้ว ไม่นานก็จะมืด ทำให้การออกตามหายิ่งยากขึ้น ชาวบ้านบางส่วนก็เดินไปดูตามหนองน้ำที่คิดว่ามะเหมี่ยวอาจจะเดินไป ส่วนราณีก็เดินไปดูตรงแปลงผัก เผื่อว่ามะเหมี่ยวเคยชิน แล้วอาจจะเดินมาตรงนี้ แต่ก็ยังไม่พบ ราณีเริ่มใจคอไม่ดี ห่วงลูกก็ห่วง อีกใจหนึ่งก็กลัวศักดิ์จะต่อว่าเลี้ยงลูกอย่างไร ลูกถึงหายไปได้ เมื่อถึงเวลาค่ำ ศักดิ์ก็เดินออกมาจากป่ากลับเข้ามาที่บ้าน ก็แปลกใจว่าทำไมชาวบ้านมายืนอยู่กันเต็มที่ใต้ถุนบ้านของเขา ศักดิ์ก็รีบเดินเข้ามาซักถามราณีว่าเกิดอะไรขึ้น ราณีก็พูดตอบด้วยท่าทีและน้ำเสียงอึกอัก ศักดิ์จึงมองหามะเหมี่ยว แต่ก็ไม่พบ ศักดิ์ก็พอที่จะคาดเดาได้แล้วว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ด้วยความใจเสีย ศักดิ์จึงหูดับไปชั่วเวลาหนึ่ง เขาเดินไปรอบบ้าน และร้องเรียกมะเหมี่ยว ด้วยน้ำเสียงอันสั่นเครือ และรีบร้อน ด้วยความหวังที่ว่ามะเหมี่ยวน่าจะอยู่แถวๆนี้ ราณี ศักดิ์พยายามร้องเรียก และส่งไฟฉายมองหา แต่ก็ไม่เห็น ไร้ซึ่งวี่แววที่จะได้เห็นมะเหมี่ยว ศักดิ์เดินกลับมายังใต้ถุนบ้าน พยายามตั้งสติ และถามราณีว่ามันเกิดอะไรขึ้น มะเหมี่ยวถึงได้หายไปได้ ราณีก็เล่าให้ศักดิ์ฟัง และบอกว่าครั้งสุดท้ายเห็นมะเหมี่ยวคุยอยู่กับลุงพร และในตอนนี้เองก็ไม่มีลุงพรอยู่ในบริเวณบ้านของศักดิ์กับราณี ศักดิ์จึงรีบเดินไปที่บ้านของลุงพรเพื่อไปถามหามะเหมี่ยว
ลุงพร ลุงพร
แล้วเมียของลุงพรก็ออกมาที่หน้าบ้าน ถามศักดิ์ว่าเหตุใดเวลานี้ถึงมาที่บ้านของลุงพรได้ ศักดิ์ก็ได้แต่ถามหามะเหมี่ยว แต่ก็ได้คำตอบจากเมียลุงพรว่า
ลุงพร ลุงพามะเหมี่ยวไปหรือเปล่า มะเหมี่ยวน่ะหายไป
โอ้ย ลุงพรเข้าป่าไปยังไม่กลับเลย แล้วมันจะเป็นไปได้อย่างไร ที่มะเหมียวจะไปกับลุงพร ไม่น่าใช่นะ
ศักดิ์ก็ได้แต่เดินคอตกกลับบ้านไป เมื่อไปถึงที่บ้าน ตอนนี้ชาวบ้านเริ่มแยกย้ายกันกลับบ้าน เพราะว่าเป็นเวลาหลายทุ่ม แล้วพรุ่งนี้จะมาปรึกษาหารือกันใหม่ ถึงเรื่องการออกตามหามะเหมี่ยว คืนนี้ ราณีกับศักดิ์คงข่มตาให้หลับยาก เพราะแก้วตาดวงใจได้หายไป แต่แล้วราณีก็ได้เอ่ยคำขึ้นมา
ศักดิ์คือว่า
หยุดนะ อย่าพูดออกมา เดี๋ยวใครได้ยินเข้า และเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน
คำพูดที่ฟังดูแล้วสั้นเหมือนไม่มีอะไรแต่เหมือนแฝงอะไรบางอย่างแล้วทั้งคู่ก็เข้ามุ้งนอน ศักดิ์กับราณีต่างนอนลืมตาหันหลังให้กัน ภายใต้แสงตะเกียงแววตาของทั้งสองเหมือนกำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่างอยู่ พอเช้าตรู่ชาวบ้านบางส่วนก็ทยอยมาที่บ้านของศักดิ์รวมทั้งลุงผู้ใหญ่บ้านก็มาด้วยเพื่อช่วยกันวางแผนตามหามะเหมี่ยว ระหว่างนั้นเสียงของลุงพรก็ดังเข้ามา
เฮ้ย ว่าไงว่าไอ้ศักดิ์เห็นเมียข้าบอกว่าเองไปหาข้าที่บ้าน เรื่องมะเหมี่ยวนะ เมื่อวานแค่ได้ทักทายลูกเอง แล้วข้าก็เดินเข้าป่าไป ลูกเองยังบอกว่าพ่อให้อยู่บ้าน แล้วมันก็เล่นหม้อข้าวหม้อแกงอยู่ตรงนั้น ข้าเลยไม่ได้สนใจอะ
ศักดิ์ก็ตั้งใจฟังและหวังว่าจะได้ยินอะไรที่เป็นเบาะแสกับตนเองแต่กลับไม่มีอะไรที่เป็นประโยชน์เลยนอกจากใจความว่ามะเหมี่ยวไม่ได้ตามลุงพรไปแค่นั้นแล้วทุกคนก็หันหน้าเข้ากันช่วยกันวางแผนกันต่อรวมทั้งลุงพรที่จะเข้ามาร่วมวางแผนในครั้งนี้ด้วย การออกค้นหามะเหมี่ยวได้แบ่งเป็นทีมและเดินปูพรมไปตามจุดต่างๆอีกครั้งศักดิ์กับลุงพรเดินร่วมทีมด้วยกันเลือกที่จะเดินไปสำรวจและค้นหาในป่าระหว่างที่ร่วมทางกันศักดิ์กับลุงพรค่อนข้างจะมีความเห็นที่ขัดแย้งกันลุงพรจะไปซ้ายศักดิ์จะไปขวา
ข้าว่าไปทางซ้ายวะมะเหมี่ยวน่าจะไปทางนั้น
แล้วลุงพรรู้ได้ยังไง
รู้เลอะอะไร ข้าจะไปรู้ได้ยังไง ข้าก็แค่แสดงความคิดเห็น อีกอย่าง ข้าอยู่ที่นี่มาเป็น20-30 ปี ข้าย่อมรู้ดีกว่าเอง เองไม่อยากที่จะเจอลูกสาวของเองหรือไงวะ
เอาเออ เชื่อก็ได้
ศักดิ์กับลุงพรจึงเดินช่วยกันหามะเหมี่ยวต่อศักดิ์เองก็ตะโกนร้องเรียกชื่อมะเหมี่ยวตลอดเส้นทาง
มะเหมียว มะเหมียว มะเหมียว
ส่วนทางด้านราณีก็เดินไปกับชาวบ้านบางส่วนไปดูบริเวณหนองน้ำเผื่อว่าจะได้เห็นร่องรอยอะไรบ้าง การค้นหาดำเนินไปทั้งวันจนมืดค่ำแล้วก็ยังไร้วี่แววของมะเหมี่ยว ทุกคนจึงกลับมาตั้งหลักกันที่บ้านของศักดิ์กับราณีก่อนและปรึกษาวางแผนกันอีกครั้งพรุ่งนี้จะไปหามะเหมี่ยวที่จุดใดที่ยังไม่ได้ไป พอคุยกันเสร็จชาวบ้านลุงผู้ใหญ่บ้านและลุงพรก็ต่างแยกย้ายกันกลับบ้าน ศักดิ์กับราณีอาบน้ำแล้วมานั่งคุยกันต่อ
ป่านนี้มะเหมี่ยวจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ฉันก็เป็นห่วงลูกเหลือเกิน
ข้าก็เหมือนกัน ไม่ใช่ก็เหมือนใช่ เลี้ยงมาตั้งแต่ยังแบเบาะ พวกเราอยู่ที่นี่มาก็นาน ทุกวันไม่เห็นจะมีอะไร และคนในหมู่บ้านนี้ก็ยังไม่เคยที่จะมีใครนั้นหายไป ทำไมต้องเป็นมะเหมี่ยวด้วยนะ เฮ้อ
ถ้าเราไม่ได้เจอลูกแล้ว ศักดิ์ เอ็งก็ต้องทำใจนะ เพราะเขาไม่ใช่ลูกเราตั้งแต่แรก ถ้าโชคชะตาจะมาเอาเขากลับคืนไป ก็คงไม่แปลก
ไม่สิ ข้าจะตามหาลูกให้เจอให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นหรือตาย ตราบใดที่เองกับข้ายังไม่เจอมะเหมี่ยว นั่นหมายความว่ามะเหมี่ยวต้องยังมีชีวิตอยู่อย่างแน่นอน
แล้วทั้งคู่ก็เข้านอนเตรียมแรงเพื่อวันรุ่งขึ้น
รอนานแล้ว ทำไมพ่อยังไม่มาสักที มืดก็มืด หิวก็หิวจังเลย
มะเหมี่ยวหนูน้อยบ่นไปก็เดินไปรอบๆบริเวณนี้เหมือนกำลังจะรอคอยใครสักคน เธอยังคงเดินไปตามความมืดเรื่อยๆจนใกล้ถึงบริเวณปากถ้ำในพื้นที่ป่าแห่งนี้ด้วยความที่มะเหมี่ยวยังคงเป็นเด็กน้อยเธอก็ยังอ่านหนังสือไม่ออกแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลากลางคืนแล้วด้วยบวกกับความซุกซนของเธอมะเหมี่ยวจึงเดินเข้าไปในถ้ำ เธอเดินไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มีความรู้สึกตื่นกลัวแต่อย่างใดถึงแม้ว่าภายในถ้ำจะมืดมากแทบจะมองไม่เห็นเลยแต่มะเหมี่ยวก็ยังคงเดินต่อเธอใช้มือและเท้าก้าวคลำไปตามผนังและพื้นถ้ำจนมีอยู่ช่วงหนึ่งที่หนูน้อยรู้สึกว่ามืดจนมองไม่เห็นเลยเธอจึงพยายามที่จะก้าวเข้าไปเร็วขึ้นเพื่อจะให้หลุดพ้นจากตรงนี้จนในที่สุดเธอก็เห็นแสงสว่างข้างหน้าคล้ายกับเป็นทางออกของถ้ำมะเหมี่ยวจึงตัดสินใจวิ่งสุดฝีเท้าเพราะคิดว่านั่นอาจจะเป็นทางกลับบ้านของเธอก็ได้จนเธอเกิดสะดุดล้มหัวฟาดไปที่ก้อนหินเธอก็สลบไปในทันที ทางด้านศักดิ์กับราณีพอเช้าก็ตัดสินใจออกเดินเข้าป่าไปตามหามะเหมี่ยวกันเพียงลำพังเพราะไม่อยากรอเวลาแล้วทั้งคู่ใช้เวลาทั้งวันออกตามหามะเหมี่ยวอีกเช่นเคยแต่ก็ไม่พบ พอค่ำทั้งคู่ก็นั่งพูดคุยกันและเริ่มที่จะทำใจแล้วกับความหวังที่จะได้เจอกับมะเหมี่ยวเพราะคิดว่าเวลานี้ก็ผ่านมาเป็นเวลา2 วัน 2 คืนแล้วลูกจะเอาข้าวเอาน้ำที่ไหนกินอีกอย่างมะเหมี่ยวก็ไม่เคยที่จะเข้าป่ามาก่อน ในขณะที่ทั้งคู่กำลังจะสิ้นหวังศักดิ์ก็เกิดฉุกคิดขึ้นได้ว่ามะเหมี่ยวอาจจะเดินพลัดเข้าไปในเมืองบังบดก็ได้ราณีจึงแย้งขึ้นว่า
เป็นไปไม่ได้หรอก ที่มะเหมี่ยวจะไปที่นั่น ไม่มีใครสามารถที่จะเข้าไปที่นั่นได้ง่ายๆนะ รวมทั้งเองกับข้าด้วย หรือว่าจริงๆแล้ว ที่มะเหมี่ยวหายไป เพราะมีคนพาตัวไป พวกเขาต้องมาเอามะเหมี่ยวไปแน่ๆเลย
แต่เราหมดหนทางแล้วนะ ในเมื่อไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ก็ควรลองดู อาจจะมีโอกาสได้เจอก็ได้ ข้าจะไปที่นั่น เพื่อข้าได้เจอครอบครัวของเรานะ
แต่ข้ากลัว กลัวว่า เองจะไม่ได้กลับมานะสิ
นี่เอ็งลืมไปหรือเปล่า ว่าพวกเราเป็นใครมาจากไหน
ศักดิ์จึงตัดสินใจว่าจะแอบเข้าไปดูในเมืองบังบดเพียงลำพังเพื่อความคล่องตัวและให้ราณีรอฟังข่าวอยู่ที่บ้าน ศักดิ์สัญญาว่าจะรีบกลับมาโดยเร็วที่สุดถึงแม้ว่าราณีจะห้ามปรามก็ตาม
พ่อชิมพ่อชิม มาดูนี่เร็ว ลูกใครก็ไม่รู้ มานอนอยู่ที่หน้าถ้ำเจ้าค่ะ
ยังไม่จบ รอรับชมกันใน EP ต่อไปนะคะ